สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันเกี่ยวกับความคล้ายนะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอคลิปที่เฉลยเกี่ยวกับข้อสอบจุดประสงค์ที่เราเพิ่งสอบกันไปเรื่องความคล้ายนะคะสำหรับนักเรียนที่ตกแล้วต้องการจะพัฒนาคะแนนนะคะ ซ่อมเสริมคะแนนเนาะ หนูจะต้องดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็นำทั้ง 4 ข้อที่ครูกำลังจะสอนหนูเนี่ยไปลงในกระดาษ A4 นะคะ กระดาษ A4 แนวนอนแบบนี้นะลูก แนวนอนทำคล้ายๆกับ Mind Mapping โดยที่ตรงกลางหน้ากระดาษหนูเขียนว่าความคล้าย จากนั้นหนูจัดการดีไซน์ได้เลยว่าหนูจะเอา 4 ข้อไปเขียนอย่างไรเพียงลูกครูยกตัวอย่างข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 อ่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่าง หนูจะต้องทำเขาทั้ง 4 ข้อนี้ลงไปใน 1 หน้ากระดาษ A4 นะคะ เพื่อพัฒนาคะแนนของบทความคล้ายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันนะ เขากำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม PLAY รูปนี้นะลูก รูปใหญ่ คล้ายกับสัญลักษณ์คล้ายนะ คล้ายกับสี่เหลี่ยม JOIN นะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจอยนะคะ ทีนี้ครูเคยบอกหนูแล้วใช่ไหมว่าวิธีการดูว่ามันสมในกันแบบไหนให้ดูตามสัญลักษณ์ได้เลย อย่างข้อนี้โจทย์ครูถามว่ามุม P สมในกับอะไร หนูก็ไปดูบริเวณตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยลูก มุม P คือตัวแรกก็ต้องสมในกับมุม J ที่เป็นตัวแรก เพราะฉะนั้นข้อแรกหนูเขียนเลยว่ามันสมในกับ J โอเคไหมลูก ซึ่งแสดงว่าหนูจะได้ว่าตัว J เป็น 110 เท่ากับตัว P เห็นไหมลูก ตรงนี้ โอเค ต่อไปลูกเขาถามอะไรต่อคะ เขาถาม NJ ใช่ไหมคะลูก NJ มันคือชื่อด้านเนาะ NJ อยู่ตรงไหนล่ะ ก็อยู่ตรงนี้ ค่ะ NJ คือตัวสุดท้ายและตัวแรกใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาก็ต้องสมในกับตัวสุดท้ายและตัวแรกตรงนี้ ก็คือ YP โอเคไหม ถ้าใครไม่อยากดูที่สัญลักษณ์ ไปดูที่รูปภาพ หนูสังเกตดูว่า NJ ตรงเนี้ยมันอยู่ประกบระหว่างมุม 110 มุม 110 ตรงนี้กับมุมแหลมๆนะ มุม 110 กับมุมแหลมๆ เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องไปเล็งว่าฝั่งรูปใหญ่อะมันมี 110 ทั้งสองเลยใช่ไหมลูก แต่มันอีกอันนึงมันต้องคู่กับมุมแหลมๆ ระหว่าง Y กับ A ใครแหลมๆกว่ากัน ก็ต้องเป็น Y ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น NJ ของครูมันจึงคู่กับด้าน YP ตรงนี้ โอเคไหมลูก เพราะนั้นหนูจะได้ ด้านสมในที่เท่ากันไม่ว่าหนูจะดูจากสัญลักษณ์หรือดูจาก รูปภาพ โอเคไหม อ่ะ เสร็จแล้วนะ ครึ่งทางสำหรับข้อแรก ทีนี้เขาบอกว่ายังไงต่อลูก ครึ่งล่างเขาบอกว่ามุม A เท่ากับ 78 องศา นี่นะ 78 องศา โอเค และมุมภายในสี่เหลี่ยมเท่ากับ 360 องศา แปลว่าอะไร แปลว่าเขาจะบอกใบ้มุมที่เหลืออยู่ตรงนี้มาให้หนูคือมุม y ถูกไหมลูก อ่ะ หนูก็ไปดูซิ มันคืออะไร เอา 360 ตั้ง ลบด้วยมุมที่เรามีอยู่ทั้งหมด มันก็คือ 110 บวก 110 บวก 78 ใช่ไหมลูก อ่ะ หนูก็จะได้เท่าไหร่ล่ะ หนูก็ใส่เท่ากับเนาะ ใส่เท่ากับ เป็น 360 ลบด้วยเท่าไหร่ลูก 110 บวก 110 เป็น 220 แล้วก็บวก 78 อ่ะ ทด 220 บวก 78 มันก็จะได้เป็น 8 เป็น 9 เป็น 2 อ่ะ 298 ลบเลขกันสิลูก ลบเลข 360 ลบ 298 อ่ะ 0 ไปยืมมาลูก เป็น 10 10 ลบ 8 เหลือ 2 ถูกยืมไปเนาะ เลข 6 ถูกยืมไปเหลือ 5 5 ลบ 9 ไม่ได้ ไปยืม 3 ข้างหน้าจาก 3 เหลือ 2 จาก 5 เป็น 15 15 ลบ 9 เป็นเท่าไหร่ลูก 15 ลบ 9 จะเหลือ 6 เพราะฉะนั้นมุม y ของหนูจะมีขนาดเท่ากับ 62 ลูกตรงนี้ โอเค ทีนี้ยังไงต่อ เขาบอกว่า ให้มุม A ให้มุมภายในมา เขาอยากรู้มุม I ลูก มุม I คือตรงนี้ มุม I คือตรงนี้ หนูดู มุม I มันสมในกับใครลูก มุม I ก็ต้องสมในกับใครเอ่ย มุม I เป็นมุมที่เกือบแหลมสุดใช่ไหมคะ เกือบแหลมสุด แสดงว่ามันคือคู่กับมุม A เพราะมุม A ก็เป็นไงลูก เกือบแหลมสุดเหมือนกัน หรือจะดูตรงนี้ก็ได้ มุม I คือตัวที่ 3 ก็ต้องคู่กับตัวที่ 3 ก็คือตัว A เห็นไหมคะ เห็นไหม I กับ A ก็จะคู่กัน ดังนั้นมุม I จึงมีขนาดเท่ากับมุม A คือ 78 องศา เพราะมุม I สมในกับ มุม A ซึ่ง มีขนาดเท่าไหร่ลูก มีขนาด 78 องศา โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปดูมุม y มุม y อยู่ไหน มุม y อยู่ตรงนี้ลูก เอ้า เราหาไปแล้วใช่ไหมลูก เราหาไปแล้ว มุม y ก็คือมุมที่เหลือ นะ มุมที่เหลือจาก สี่เหลี่ยม เราก็จะได้เป็นมุม y เท่ากับ 62 องศา เหตุผลเพราะหนูเอาตรงนี้มาตอบ 360 ลบกับ 110 บวก 110 บวก 78เรียบร้อย เสร็จแล้วลูกข้อแรก หนูก็เอาไปเขียนในกระดาษ A4 เนาะ อย่าลืมแบ่งพื้นที่ให้เพียงพอ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ให้หาค่า A ลูก ให้หาค่า A ค่า A นะ ค่า A อยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นหนูเห็นสามเหลี่ยมสองรูปไหมคะ สามเหลี่ยมสองรูป นี่นะ ครูจะได้ว่าสามเหลี่ยมคล้ายกันหน้าตา แบบนี้เอามาเขียนเป็นสัญลักษณ์จะได้ รู้ว่ามุมไหนคู่มุมไหนเนาะ ครูเขียนเป็นสามเหลี่ยม Q P R นะลูก Q P R คล้ายกับสามเหลี่ยมชื่ออะไร ถ้ามี Q เราเริ่มที่ Q เราก็ต้องดูก่อนมันคือมุมที่หน้าตาประมาณนี้ ก็ต้องคู่กับมุมหน้าตาแบบอ้วนๆประมาณนึงเนาะ ก็คือมุม S ใช่ไหมคะลูก ก็จะเป็น S อะไรต่อ S แล้วก็ T แล้วก็ R เพราะอะไรอ่ะบางคนยังมองสามเหลี่ยมไม่ออก สามเหลี่ยมตรงนี้นะลูก อ่ะ รูปนี้นะ ปึ๊บ กับรูปนี้ค่ะ เห็นไหม สองรูปนะ โอเค เราได้แล้วว่า มันจะมีเส้นตรงนี้ด้วยนะลูก เส้นขนานตรงนี้ เราจะบ่งบอกรู้เลยว่าไอ้เส้นที่มันขนานกันอ่ะ มันเป็นด้านที่คู่กันแน่ มันเป็นด้านที่คู่กันแน่ คือด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยคู่กันแน่นอน ถูกไหมคะ อ่ะ แล้วมีอะไรอีกลูก ด้านไหนอีกที่คู่กัน ด้านที่เป็นด้านสั้นก็คือด้านตรงนี้คู่กับด้านตรงนี้ ถูกไหมลูก อ่ะ แล้วมีตรงไหนอีกคะ ตรงไหนอีก ด้าน A ของเราคู่กับใคร ก็ต้องคู่กับด้านที่เหลือตรงนี้ ถูกไหมลูก ดังนั้นหนูจะมาเขียนเนาะ เอาสามเหลี่ยมคล้ายตรงนี้ค่ะลูก เขียนตรงนี้ จากรูปนะลูก สามเหลี่ยม QPR คล้ายกับสามเหลี่ยม STR เพราะฉะนั้นหนูจะได้อัตราส่วน หนูก็เอาคู่ มีคู่ไหนที่หนูใช้การได้ ถ้าหนูจะเอาคู่ที่มันขนานกัน หนูมีเลข 7 อีกฝั่งหนึ่งหนูไม่มีเลข หนูก็ไม่ต้องใช้คู่นี้ โอเคไหม หนูไม่ต้องใช้คู่นี้ เพราะฉะนั้นหนูจะเหลือสีส้มกับสีฟ้า ดังนั้นหนูจะได้เป็น เอารูปเล็กส่วนรูปใหญ่เนาะ ครูเอารูปเล็ก เอาเล็กส่วนใหญ่นะลูก อ่ะครูจะได้ออกมาเป็นอะไรบ้าง จะได้ออกมาเป็น รูปเล็กของครูคือเอา a เนาะ a ส่วน 15 นะ เล็กส่วนใหญ่เห็นไหมลูก เท่ากับรูปเล็กคือ 6 ส่วน 9 สีฟ้าเห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้ทำไงต่อจัดการคูณไขว้ลูกคูณไขว้ไป คูณไขว้ขึ้นไป คูณไขว้ขึ้นไปครูจะได้ 9a เท่ากับ 6 คูณ 15 หนูคิดเลข 6 คูณ 15 เป็นเท่าไหร่ลูก 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 1 ได้ 6 ทดอีก 3 เป็น 9 อยากรู้ a ก็ต้องย้าย 9 ไปหารใช่ไหมลูก ย้าย 9 ไปหารครูจะได้ 90 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 10 นั่นเอง ดังนั้น a ของครูครูขึ้นบรรทัดใหม่เนาะ a ของครูจะเป็น 10 ลูก เท่านั้นเองข้อนี้นะคะ ข้อนี้เสร็จแล้ว เลขลงตัวหมดเลยนะลูก อ่ะ ข้อ 2 เสร็จแล้วนะ ครึ่งทางแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ค่ะลูก เขาให้ AE ยาว 8 หน่วยครูก็มาเขียนแล้ว แล้วก็ EC ยาว 4 ก็คือตรงนี้ยาว 4 ED ยาว 6 คือตรงนี้ 6 แล้วก็ DB ยาว 2 DB ยาว 2 สิ่งที่เขาอยากให้หนูหาคือ หา BC ใช่ไหมลูก นี่ตัวแรกหา BC BC อยู่ไหน BC อยู่นี่จ้ะ BC อยู่นี่ ครูให้เขาเป็น x นะลูก โอ้ใหญ่ไป ครูให้เขาเป็น x อ่ะ นี่คือ x เนาะ ต่อไปเขาอยากรู้อะไรอีกลูก AD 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 คือตัวนี้ อ่ะ AD ครูให้เขาเป็น y นะ AD เป็น y โอเค เสร็จปุ๊บ ยังไงต่อ หนูต้องเห็นสามเหลี่ยมสองรูปแล้วนะลูก สามเหลี่ยมรูปใหญ่ รูปนี้นะ รูปนี้ประมาณนี้เนาะ นี่เฉียงเฉียงรูปใหญ่ แล้วก็สามเหลี่ยมรูปเล็ก เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ อ่ะ ซึ่งหนูจะเห็นว่าตรงนี้เป็น x ลูก ตรงนี้เป็น y นะ รูปเล็กกับรูปใหญ่มันจะมี x อยู่ ใช่ไหมคะ ที่เป็นแนวตั้ง แล้วก็มี y รูปเล็กอยู่ที่รูปเล็ก ทีนี้เขาบอกว่ารูปใหญ่ รูปใหญ่มันคือตรงไหนเนี่ยลูก รูปใหญ่มันคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ เพราะนั้นด้านบนมันจึงกลายเป็น 2 รวมกับ y เห็นไหมลูก 2 รวมกับ y เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูจะได้เป็น y บวก2โอเคนะ ต่อไป ด้านใหญ่เนี่ยรูปใหญ่ ด้านที่เหลือคือ4รวมกับ8รวมเป็น12ลูกรวมเป็น12เนาะต่อไปมาดูรูปเล็กรูปเล็กมีครบอยู่แล้วตรงนี้เป็น6ตรงนี้เป็น8โอเคนะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องได้แล้วนะหนูได้2รูปที่มันคล้ายกันแล้ว x ตรงนี้สมในกับ6เห็นปะต่อไป y รูปเล็กสมในกับ y บวก2เห็นไหมลูกและสุดท้าย12สมในกับ8เห็นไหมลูกเพราะนั้นจากรูปหนูได้อัตราส่วนหนูจะได้ออกมาเป็นครูใช้ด้านส้มก่อนเลยนะครูจะเอารูปเล็กส่วนรูปใหญ่เนาะรูปเล็กครูจะเอารูปเล็กส่วนรูปใหญ่นะคะครูจะได้ออกมาเป็นอะไรบ้างลูกรูปเล็กของครูคือ6ส่วน x นะคะสีส้มอันนี้สีส้มนะสีส้มคู่แรกต่อไปรูปเล็กส่วนรูปใหญ่ครูเอาสีแดงนะรูปเล็กคือ8รูปใหญ่คือ12โอเคอันนี้คือสีแดงแล้วก็ตามด้วยสุดท้ายสีฟ้าเนาะรูปเล็กส่วนรูปใหญ่เล็กเป็น y ใหญ่เป็น y บวก2เรียบร้อยนี่คือสีฟ้าจากนั้นหนูจัดการคูณไขว้ลูกจับคู่ก่อนใช่ไหมก่อนจะคูณไขว้หนูก็ต้องเอาคู่ที่เป็นตัวแปรคู่กับตัวเลขเนาะจะได้ไม่เกิดตัวแปรหลายตัวแปรนะคะหนูจะได้ออกมาสองฝั่งนี้นะแบ่ง partition นะลูกแบ่ง partition 6ส่วน x เท่ากับ8ส่วน12หนูคูณไขว้ไป12คูณ6ได้72เท่ากับ 8x ครูอยากรู้ x เฉยๆครูก็เอา8ย้ายไปหารใช่ไหมลูก72หาร8เหลืออะไรคะ x เท่ากับ9ดังนั้นค่า x ครูรู้แล้วว่าเป็น9ครูก็ไปใส่9โอเคเนาะต่อไปมาดูค่า y ค่า y ครูก็เอาไปคู่กับตัวไหนลูกเอาไปคู่กับตัวเลขนี่ไงตัวนี้นะครูจะได้เป็น8ส่วน12เท่ากับ y ส่วน y บวก2คูณไขว้คูณไปก็จะกลายเป็น8คูณกับวงเล็บ y บวก2เท่ากับ 12y นะคูณไขว้แบบนี้นะลูกโอเคทีนี้สิ่งที่ต้องระวังคือกระจายเข้าไปในวงเล็บ8กระจายเข้าไปที่ y ได้ 8y 8กระจายเข้าไปที่บวก2ได้บวก16อีกฝั่งหนึ่งเป็น 12y เอา y ไปอยู่ด้วยกันเนาะเอา y ไปอยู่ด้วยกันมี y สองฝั่งแบบนี้ หนูก็เอาตัวน้อยไปหาตัวมากนะลูก ฝั่งซ้ายครูจะเหลือ 16 ย้าย 8y เนาะย้ายไปลบ เพราะฉะนั้นครูได้ 16 เท่ากับ 4y ดังนั้น y ของครูมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก 16 หาร 4 เหลือ 4 ครูก็ใส่เลยว่า y มีค่าเท่ากับ 4 เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ สุดท้ายเขาถามความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยม BCED อยู่ไหน BCED ทำสัญลักษณ์แบบไหนดี สี่เหลี่ยม BCED ลูก BCED นี่นะ ตัวนี้ หนูก็แค่เอาทุกเลขมาบวกกัน ซึ่งเราก็รู้แล้วนี่ลูกว่า x ของหนูเป็น 9 เราคิดออกมาแล้วเนาะ ครูก็เอา 9 บวก 4 บวก 6 บวก 2 อ่ะ ครูก็บวก เอ้ย 4 บวก 6 มันได้ 10 เนาะ ได้ 10 รออยู่แล้ว แล้วก็ 9 บวก 2 ได้ 11 11 รวมกับ 10 ก็จะกลายเป็น 21 หน่วย โอเคไหม เสร็จแล้วลูกข้อ 3 นะคะ ข้อนี้ยากนิดนึงนะคะ ครูถึงให้ถึง 3 คะแนนนะคะลูก อ่ะ ต่อไป ข้อ 4 ข้อสุดท้ายที่หนูวาดรูปกันมาหลากหลายมากนะคะ เริ่มเลยนะลูก เรามีเสาไฟฟ้า นี่นะครูวาดเสาไฟฟ้า ประมาณนี้ เสาไฟฟ้านี้สูง 12 เมตรนะคะ 12 เมตร แล้วก็เจ้าวินยืนห่างจากเสาไฟฟ้า คำว่าห่างคือนับตั้งแต่เสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ไปจนถึงดิน นับเป็นแบบบนพื้นดินนะลูก ไปถึงวินพูดผิดเนาะ นี่คือวิน วินก็จะสูงประมาณนี้ ถ้าเทียบกับความสูงของเสาไฟฟ้าเนาะ วินเขาบอกว่ายืนห่างกันอยู่เนี้ย 7 เมตร ตรงนี้ 7 นะลูก บริเวณนี้ถึงตรงนี้ 7 อ่ะ โอเค แล้วไงต่อ แล้วเขาบอกว่า เงาของเสาไฟฟ้าทอดยาวไปยังพื้นดินเป็นระยะทาง 8 เมตร แสดงว่ามันเกิดเงาขึ้นใช่ไหมลูก เกิดเงาขึ้นตรงนี้ เกิดเงา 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 เกิดเงาเสาไฟฟ้า ยาวไป 8 เมตร แสดงว่ามันเลยระยะที่วินอยู่อีก ใช่ไหมลูก แสดงว่าตรงนี้เป็นไงคะ เป็น 8 เมตร อ่ะครูไล่ไปนะ ตรงนี้ 8 เมตร ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อย แสดงว่า จุดปลายเงาของเขาบอกว่าอะไร จุดปลายเงาอยู่ตำแหน่งเดียวกันพอดี เงาของวินและเงาของเสาไฟฟ้า เนี่ยแสดงว่ามันมีเงาวินอยู่ด้วยเนาะ เงาวินก็จะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ซึ่งมันบรรจบกับเงาเสาไฟฟ้าพอดี แปลว่ามันจะมีจุดตรงนี้เนาะที่เป็นจุดปลายเงาของทั้งคู่ ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ทำให้รู้เลยว่าเงาของวินมันยาวเท่าไหร่ ก็ตรงนี้ทั้งหมดมัน8ตรงนี้มัน7แสดงว่าเหลือเงาของวินอยู่1เมตร โอเคปะเหลือเงาของวินอยู่1เมตร แล้วหนูก็สร้างสามเหลี่ยมลูก สร้างสามเหลี่ยม ผ่านหัววินมาบรรจบที่ปลายเงา เห็นไหมคะ ปึ้ง ไอ้สิ่งที่เขาอยากรู้ เขาอยากรู้ว่าวินสูงกี่เมตร เพราะฉะนั้นตรงความสูงของวินครูจะให้เป็น x ลูก นี่คือรูปที่ถูกต้อง นี่คือรูปที่ถูกต้องนะคะ หนูเห็นสามเหลี่ยมคล้ายไหม รูปใหญ่ ตรงนี้เลย รูปใหญ่ แล้วก็รูปเล็ก รูปเล็กจิ๋วๆหน่อย รูปเล็กตรงนี้ เห็นไหมลูก สามเหลี่ยมมันเป็นยังไง ความสูงเสาไฟฟ้า 12 แล้วก็รูปใหญ่หลายๆคนเอา7มาคิด รูปใหญ่มันเป็นตรงไหน รูปใหญ่มันเป็นตรงนี้เลยนะลูก รูปใหญ่ แสดงว่ามันใช่7ไหมระยะตรงแนวนอนเนี่ย มันต้องเป็นระยะทั้งหมดคือ8โอเคไหมลูก ตรงนี้เป็น8ส่วนรูปเล็กตรงนี้เป็น x คือความสูงของวิน แล้วก็เงาของวินคือ1นี่ลูก แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเอาไปแสดงวิธีทำจากรูปได้อัตราส่วน มีอะไรบ้าง ครูเอารูปเล็กส่วนรูปใหญ่เนาะ จะได้เหมือนกับข้ออื่นๆ เอารูปเล็กส่วนรูปใหญ่ ครูจะได้ออกมารูปเล็ก ครูเอาแนวตั้งก่อน มันจะเป็น x ส่วนด้วยอะไรคะลูก x ส่วนด้วย 12 เท่ากับ แนวนอนคือ รูปเล็กส่วนรูปใหญ่เป็น1ส่วน8ใช่ไหมลูก แล้วหนูก็จัดการคูณไขว้คูณขึ้นไป ก็ได้เป็น 8x คูณขึ้นไปก็ได้เป็น 12 เสร็จปุ๊บ อยากรู้ค่าอะไร อยากรู้ค่า x ใช่ไหมคะลูก หนูก็ต้องย้าย 8 มา เป็นเครื่องหมายตรงข้ามคือย้ายมาหาร ก็คือ 12 หาร 8 ตัดทอนกันสิลูก เอาแม่อะไรมาตัดได้ มีอะไรหารลงทั้ง 12 ทั้ง 8 แน่นอนมันมีเลข 2 แน่นอนหารลง แต่มันมีมากกว่านั้นอีกลูก มีเลขที่มากที่หารลงทั้งคู่ เลขอะไร เลข 4มาลูก 4 3 12 4 2 เป็น 8เพราะนั้นหนูจะได้3ส่วน2 3ส่วน2หารกันเหลือเท่าไหร่ ไปทดก็ได้ครูทดให้ตรงนี้ 3 ตั้งหารด้วย 2 2 1 เป็น 2 ลบกันเหลือ 1 ใส่จุดเติม 0 2 อะไรได้ 10 2 5 เป็น 10 เพราะฉะนั้น x ของหนูจึงมีค่าเท่ากับ 1.5 หนูจึงสรุปสุดท้ายว่าดังนั้น วินสูง 1.5 เมตร เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนเอาไปทำใส่กระดาษ A4 นะลูกนะ ทำใส่กระดาษ A4 แล้วเอามาส่งครูนะลูก ครูจะเพิ่มคะแนนให้หนู หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้หนูเข้าใจในบทของความคล้ายได้มากขึ้นนะลูก สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน